สวัสดีค่ะมิ้งดาวกระจายเจอกันเป็นประจำกับข่าวเด็ดข่าวดังข่าวโดนที่มาเสิร์ฟถึงบ้าน ข่าวช่วงแรกก็พร้อมกระจายแล้วณบัดนาว
หลังจากที่หล่อขั้นเทพโดม ปกรณ์ ลัมปรับความเข้าใจกับสาวกัสจังได้และลองกลับมาคบกันอีกครั้งล่าสุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีวันดีคืนซึ่งสาวกัสได้บอกกับดาวกระจายเป็นที่แรกว่าตอนนี้จะเรียกว่ากลับมาเป็นแฟนเหมือนเดิมแล้วก็ว่าได้ค่ะ
ความเป็นไปได้ของการกลับมาใช้คำว่าแฟนนี่มีลุ้นใช่ไหม
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ ก็เหมือนเราก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย
ใช้คำว่าแฟนได้เลยพี่บอกพี่โดมเนี่ยกลับมาเป็นแฟนเราเหมือนเดิมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงได้ค่ะ
กลับมาครั้งนี้เราต้อง ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเขาหรือเขาให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเราบ้าง
ก็ไม่ไม่ถึงกับสัญญาหรอกก็คือเหมือนพอมาคุยกันแล้วเราก็จะคุยกันว่าตรงไหนที่เราไม่ชอบตรงไหนที่มันทำให้ทั้งสองฝ่ายอึดอัดอะไรเงี้ยอย่างนั้นมากกว่าเราก็จะไม่ทำอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับข่าวที่ผ่านมามันทำให้เราเรียนรู้การเป็นแฟนกันมากขึ้นหรือเปล่า
เยอะค่ะมันมันมีอะไรหลายอย่างมากอะไรเงี้ยก็หลายอย่างที่ทำให้เราโตขึ้นด้วยมีความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แม้หนุ่มพอล ภัทรพลจะไม่ค่อยยอมเปิดปากพูดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่ก็มีสายสืบไปเจาะข้อมูลมาว่าสาวที่พอลกำลังซุ่มปลูกต้นรักอยู่นั้นเป็นไฮโซตระกูลดังโดยทำงานด้านการเมือง
ไม่หรอกครับไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไฮโซคืออะไรนะแต่ว่าต้องทำทำความเข้าใจร่วมกันกันว่าเฮ้ยยังแค่ยังเป็นแค่พี่น้องเพื่อนเพื่อนกันดูกันอยู่ก็คือ
อา อา
คือยังคุยกันอยู่นะครับแล้วก็ยังต้องใช้เวลาอีกอะผมว่าต้องใช้เวลาอีกหน่อย
อืม อาแต่พี่พอลบอกว่าขอไปเรื่อย
ครับ
ๆ
ครับ
แต่พาไปหาคุณแม่
พาไปเรื่อยๆ
<chuckles>
ก็
<chuckles> เออ
<laughs> ผมรู้สึกว่าการเจอพี่น้องหรือคุณ
อืม
คุณแม่ในในเราครอบครัวเราเนี่ยเป็นเป็นเรื่องปกติอย่างหนึ่ง
ครอบครัวเราอา อืม
คือจริงๆอยากให้เขาได้เรียนรู้เราว่าเวลาเราเป็นแบบนี้นะธรรมชาติครอบครัวเราเป็นยังไงเงี้ยก็ก็รู้จักไว้ก่อนเลยผมว่าก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม อา ในหรือนอกวงการคะ?
<laughs> ในหรือนอกวงการ
เออ
กึ่งกึ่ง
เวทีนางงาม
กึ่งกึ่ง
เวทีการเมือง
กึ่ง
<chuckles> ไม่ใช่ ไม่ไม่มีโอเคกึ่ง
กึ่งกึ่ง กึ่ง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 
ๆ
หลังก้าวผ่านมรสุมชีวิตรักมา น้ำฝน พัชรินกับอาร์ต พศุตม์ก็ยิ่ง love กันมากขึ้น ยิ่งตอนนี้ทั้งคู่กำลังปรับปรุงต่อเติมบ้านของตัวเองกันอยู่ เลยยิ่งต้องทำให้คอยปรึกษากันตลอดตลอด
คือ
ตอนนี้ทำบ้านอยู่ก็เลย
ใช่ต่างคนต่างกันนี้กำลัง
เขาไปทำบ้าน
บ้านนี่คือบ้านอาร์ตคนเดียว
ทั้งสองคนเลยครับนี่เขาก็จะทำเหมือนกัน
ก็คือทำ อ๋อแต่ไม่ได้ทำบ้านหลังเดียวกัน
ได้ทำเหมือนกัน
ค่ะ
คนละหลัง
คนละหลังครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของพี่อาร์ตเขา
ที่ทำที่เดิมครับแต่ว่าอาจจะแบบขยายที่ออกไปซื้อที่ข้างบ้านด้วยกันนี้กำลังติดต่อกันอยู่
ของฝนฝนซื้อหลังข้างๆค่ะที่ติด้กันมันจะได้แบบที่มันจะได้กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขางๆแล้วบ้านที่เราทำต่างคนต่างทำนี่มีปรึกษากันไหม
ปรึกษาอย่างฝนเนี่ยฝนก็ปรึกษาพี่อาร์ตว่าเออเนี่ยเดี๋ยวฝนจะซื้อบ้านข้างๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะแบบรื้อกำแพงออกดี
ศึกษา
อ่า
ไหมพี่อาร์ตก็บอกว่าถ้าจะรื้อกำแพงต้องไปดูฮวงจุ้ยนู่นนี่อะไรให้ดีนะ
อืม ดูฮวงจุ้ยดีๆนะครับเพราะบางทีฮวงจุ้ยมันสำคัญ
ค่ะ
อืม
ครับอือฮึ
ทำไมไม่รวมแล้วก็ทำหลังเดียวกันไปเลย
โอ้ยอยู่ไกลนี่เขาอยู่มหาชัยค่ะฝนอยู่แถว
อ๋ออย่า นะฮะ
อ๋อ
บางใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามันมันมีอนาคตร่วมกันจริงๆเราจะใช้บ้านหลังไหนอะ
ไกลกัน โอ้ยยังไม่ได้คิดเลย
อาจจะซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> คงไม่แล้ว
<laughs> ไม่รู้แล้วอ่ะเดี๋ยว
คงไม่แล้วล่ะ
อืม
ค่อยว่ากัน อีกทีแล้วกันค่ะ
เมื่อค่ำวานนี้เหล่าคนบันเทิงและหน่วยงานเอกชนได้รวมพลังกันจัดคอนเสิร์ตร้องบรรเลงเพลงเพื่อพ่อเพื่อถ่ายทอดบทเพลงพระราชนิพนธ์ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นมหาราชแห่งดนตรีเนื่องในวันพ่อแห่งชาติโดยงานนี้ต้อยเศรษฐาก็ได้ควงลูกสาวสุดเลิฟอีฟพุทธิดาขึ้นร้องเพลงครุยซินส่วนสาวญาญ่า อุรัสยานั้นมาร้องในเพลงใกล้รุ่งที่เจ้าตัวรู้สึกเป็นเกียรติและก็ตื่นเต้นเป็นที่สุดโดยมีทั้งคุณพ่อและคุณแม่มาให้กำลังใจด้านหนุ่มพอชก็ควงคุณพ่อมาร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ของเอจิรากรคู่กันได้อย่างน่าประทับใจค่ะ
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดที่คัดสรรมาให้อัปเดตกันอีกดังนี้